ฆาตกรรมในห้องล็อก ปริศนาฆาตกรรมที่ไม่มีใครไขได้ ในคืนหนึ่งที่โรงแรมหรูระดับ ห้า ดาวแห่งหนึ่ง เกิดเหตุฆาตกรรมสุดปริศนา เหยื่อถูกพบเสียชีวิตอยู่ในห้องพักของตัวเอง ห้องนั้นถูกล็อกจากด้านใน ไม่มีร่องรอยการงัดแงะ หรือรอยขีดข่วนใด ๆ ที่บ่งบอกว่าใครสามารถเข้าออกได้ ห้องล็อกแน่นหนา หน้าต่างทุกบานถูกปิดสนิท ไม่มีใครเห็นใครเข้าออกในช่วงเวลาฆาตกรรมเลย ท่ามกลางงานเลี้ยงที่จัดขึ้นในห้องใกล้เคียง ผู้ร่วมงานทุกคนถูกสอบสวน ไม่มีใครมีพฤติกรรมที่น่าสงสัย ทุกคนดูเหมือนจะมีอาลีไบที่แน่นหนา นักสืบที่รับผิดชอบคดีต้องขบคิดอย่างหนัก เพราะดูเหมือนว่าเหตุการณ์นี้จะเป็นฆาตกรรมในห้องล็อกที่แท้จริง เหมือนฆาตกรหายตัวไปในอากาศ และแล้วคำตอบก็ปรากฏขึ้นในที่สุด ฆาตกรไม่ได้เข้าออกทางประตูหรือหน้าต่าง แต่ใช้ช่องทางลับที่ไม่มีใครคาดคิด นั่นคือระบบแอร์ของห้องพัก ช่องระบายอากาศที่กว้างพอให้ผ่านตัวได้อย่างเงียบเชียบ ที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้น คือฆาตกรเป็นคนที่เหยื่อไว้ใจที่สุด เพื่อนสนิทหรือคนใกล้ชิดที่ตั้งใจทำทุกอย่างให้ดูเหมือนเป็นปริศนา เพื่อหลอกล่อเจ้าหน้าที่และเบี่ยงเบนความสงสัยไปจากตัวเอง คดีนี้กลายเป็นบทเรียนของความแยบยลและการวางแผนฆาตกรรมในห้องล็อก ที่แม้จะดูเหมือนไม่มีทางหนีหรือทางเข้า แต่กลับมีช่องทางที่ถูกซ่อนไว้อย่างแนบเนียนและน่ากลัว